สองปีครึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเลย
อ่า
ใช่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า กลางปีเลยอ่ะ
เออเป็นไงคะกลับมาครั้งนี้
ก็คิดถึงพี่ๆค่ะ รู้สึกดีค่ะ จริงๆก็แบบเป็น new normal ที่เราต้องคุ้นเคย
อย่างความตั้งใจของเราในในในครั้งนี้
มีภารกิจยังไงยังไงบ้างคะ
จริง โอ้กลับมาก็คือกลับมาถ่ายโฆษณาสี่ตัวก็แบบกลับเป็นครั้งแรกที่เพราะปูหายไปจริงๆปูคือแบบช่วงนั้นก็คือ ไปเลยแล้วตอนนี้ก็กลับมารับงานบ้างเพราะเนอะเราก็ต้องใช้เงิน
อ๋อ
เออ
สองปีครึ่งที่ผ่านมาปูทำอะไรมาบ้าง
เอ่อจริงก็ cast หนังแล้วก็ปิดกล้องหนังไป Paradise City เอ่อซึ่งน่าจะออกกลางปีนี้ แล้วก็ถ่ายแบบทำงานที่นู่นค่ะ แล้วก็พักผ่อนปี สองพันยี่สิบ ก็เหมือนทุกคนล็อกดาวน์อยู่บ้านนะ
ซึ่งทุกอย่างก็ดูไปได้สวยทำไมเราเลือกที่จะกลับ comeback กลับมาที่ไทยล่ะคะ
จริง ๆ นี่ก็คือที่ที่เราทำงานมาโดยตลอดอยู่แล้ว เราจะให้ปูหนีไปตลอดมันก็คงไม่ใช่ แต่ว่าตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่พร้อมแต่ตอนนี้ก็พร้อมกลับมาแล้วค่ะ
อย่างงานที่โน่นตอนนี้มีอะไรบ้างที่กำลังจะได้เห็นหรือที่กำลังทำ
เอ่อจะมีที่นู่นมีหนังเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มี cast ซีรีส์มีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องรอให้ผลสรุปมันเหมือนครั้งที่แล้วปูจะไม่พูดจนกว่า
อืมจะได้
ข่าวทางนู้นจะแจ้งออกเงี้ยค่ะ
ยังมีลุ้นอยู่หลายเรื่องไหมคะ
มีค่ะมีค่ะมี
ซึ่งพอมันเราได้ถ่ายทำหนังเรื่องแรกความรู้สึกมันเป็นยังไง
โอ้มีความสุขสุดหัวใจเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าปี สองพันยี่สิบ ก็อยู่บ้านตลอดและอยู่ที่นู่นคนเดียว แล้วมันก็เป็นล็อกดาวน์ตอนนั้นเคสที่นั่นก็ค่อนข้างเยอะเพราะตอนนั้นเมืองไทยเปิดที่นู่นปิดแล้วก็สลับกันหลังจากนั้น
อืม อืม
อ่าก็ ผิดหวังหลายเรื่องแล้วพอได้ไปกองมีความสุขก็ถ่ายฮาวายค่ะถ่ายเกือบสองเดือนมีความสุขมาก
ทุ่มสุดตัวเลย
โอ้ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรเยอะเราไม่ได้ ดีใจที่เขาเลือกเราแล้วเราได้ร่วมงานเนี้ยค่ะเหมือนทุกวันไปกองก็มีความสุขค่ะ
เราคาดหวังกับผลงานต่างๆแค่ไหน
จริงๆปูปูเป็นคนที่ไม่อะไรไม่อิงกระแสเลยค่ะ ก็คืออยู่ในโลกของความจริงว่าเราทำงานเรามีความสุขผลงานออกมาดี
อืม
แล้วก็คนชอบพอแล้วเออ
วาง step กับงานที่นู่นแค่ไหน
จริง ๆ ก็ทำไปเรื่อยๆหวังว่าจะสร้างอาชีพให้กับตัวเองเหมือนที่ตัวเองมีในเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะเพราะใจก็อยากอยู่นู่น
อาการหนังที่ยังต้อง
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ร่วมงาน
เรื่องนี้จอห์นทราโวลต้ากับบรูซวิลลิสค่ะเรียม
เป็นไงคะได้
โอ้นิสัยดีทั้งคู่เลยค่ะนิสัยดีทั้งคู่แบบนิสัยดีมากๆแล้วก็พ่วงกับคุณชัครัสโซก็นิสัยดีค่ะอืม
คนเหล่านี้เป็นเป็นความฝันของเราไหมครับคนเหล่านี้ที่ได้ร่วมงานด้วย
ปูปูดูหนังจอห์นทราโวลต้าตั้งแต่เด็กค่ะดูกรีซตั้งแต่เด็กชอบเขามาก
อืม
แล้วพอได้ร่วมงานกับเขาจริงๆก็รู้สึกแบบโอ้มันคือความฝันเป็นจริงอะ
การแสดงที่ที่ไทยกับที่อเมริกามันต่างกันเยอะไหม
ปูว่าอย่าเรียกว่ามันต่างกันเลยปูว่ามันแค่วัฒนธรรมมันก็ต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ปูว่าทั้งทั้งสองประเทศดีนักแสดงไทยที่มีฝีมือมีเยอะหนังไทยที่ดี
อืม
มีเยอะมากๆผู้กำกับเก่งๆมีเยอะมากจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากแต่ในใจปูที่รู้สึกว่าต่างก็คือวัฒนธรรมเนื้อเรื่องต่างกันแค่นั้นแหละ
อย่างบทที่เราได้รับนี่คือยังไง
เอ่อเล่นเป็นเอ่อ detective ตำรวจ
อืม
สอบสวนเรื่องราวเป็นเป็นคนฮาวาย
อืม
เป็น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 ตัวสำคัญยังไงในเรื่องที่แบบ
ก็คือเป็นตัวเดินเรื่องว่าเอิ่มมีตัวร้ายจะไม่บอกเป็นใครแล้วเราก็
อ่า
สอบสวนมีเรื่องบนเกาะแล้วก็พยายามให้จับเขามา
ก็คือเราก็คือเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักของเรื่อง
ใช่ค่ะ
ต้องบูต้องอะไรเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะมากค่ะว่าปูปูไม่ได้เน้น stunt อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
รอ อ่ะพูดถึงคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไง
ปูบอกปูปูไม่คาดหวังว่าปูรู้ว่าตอนเนี้ยด้วย ตอน streaming service เยอะโรงหนังเยอะในใจปูถ้าไม่ใช่หนังทุนแบบมาเวลทุนยักษ์
อืม
มันพูดยากว่าเราจะคาดหวังอะไร แต่ปูมองว่าเราอะ เสริมทำปู success ในใจปูเพราะได้ร่วมงานกับทีมงานที่เกิดมาก็ไม่ได้คิดว่าจะร่วมด้วยความตั้งใจของตัวเอง แล้วก็จะพยายามไปเรื่อยๆดีกว่า
อืมแล้วนอกจากหนังเรื่องนี้แล้วอย่างอื่นๆที่แบบเป็นรูปเป็นร่างทำหนังมันมีอะไรอีกบ้างอะครับพี่ปู
ที่เราจะได้เห็น
ก็น่าจะหวังว่ามีแบบซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ ต้องรอดูค่ะ แต่ปูไม่สรุปเองต้องรอดู จริงๆเขาไม่ไม่ชอบพูดเองอ่ะเออ
อย่างอย่างอย่างงานโฆษณาหรืออะไรอย่างงี้มีมี
งานโมเดลอะไรอย่างเงี้ยที่
มันได้
ไม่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 รับเลย
แรกวางไว้
ทำไมทำไมอ่ะ
โฟกัสก็หนังอย่างเดียวค่ะ
เพราะอะไรอะครับ
ปูสามสิบสามแล้วใครจะจ้างไปเดินแบบ
เออเออ
<laughs> จริงก็ไม่ได้อายุเออแล้วใช่แล้วปูก็รู้สึกว่าในใจ
แต่แต่แต่
ปูมีความสุขอะปูอยู่ แอล เอ ไม่ไม่งั้นต้องอยู่นิวยอร์กอะค่ะ
อืม
อืม
ปูกว่าจะได้งานแต่ละชิ้นมันยากไหมที่นู่น
ยากสิ
อืม
อืม
แต่ปูโหแต่อย่างที่บอกคน คนที่ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วทิ้งทุกอย่างอะไม่มีทางเข้าใจว่ามันยากขนาดไหน
อ่า ว่าผ่านค่าน้ำตาผ่านความ
การ
โอ้เยอะมาก
เสียใจเยอะ
เยอะมาก เยอะมาก
อ่า
จนปูต้องเลิกคิดถึงคอมเมนต์หรือความคิดเห็นหรือความต้องการของคนที่นี่
อืม
อืม
เราต้องมองว่า มันแบบเราคาดหวังว่าจะปังเหมือนเป็นที่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะเราเป็นตัวที่ไม่มีใครรู้จัก
คุ้มกับสิ่งที่ทิ้งจากที่นี่ไปไหมคะตัวเรา
คุ้มทุกอย่างเพราะปูแบบ ปูได้เป็นตัวของตัวเองแล้วอะ
ค่ะ
แล้วปูก็รู้สึกว่า ไม่ได้อิงกับคำว่ากระแสแล้ว
อืม
มีหรือไม่มีไม่สำคัญ
อืม
อยู่ที่ว่าพัฒนาตัวเอง แล้วก็สู้เพื่องานมากกว่า
อืม จุดที่พี่พี่ปูบอกว่ามันมีน้ำตามีแต่มันมันใช้คำว่าดิ่งได้ไหมคะ
ดิ่งสิก็แบบคู่มั่นก็ไปไม่รอด โดนด่าสิบเอ็ดรอบมั้งทัวร์ลง ไม่รู้กี่รอบ
อืม
หนักมาก อืม
จัดการยังไงอะคะ
ก็ต้องรู้ว่าแบบ ตอนแรกก็เสียเหมือนกันเสียแบบเสียใจมาก แต่ในใจก็ เราต้องรู้ถึงความจริงอะ
อืม
รู้ว่าอะไรคือหน้าที่เราจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ แล้วอะไรที่มันคือโลกโซเชียล
อืม
มันคือโลกที่เราควบคุมไม่ได้เลย แล้วจะไปต่อล้อต่อเถียงเขาเหมือนปูเห็นคนฟ้องเยอะ ปูก็รู้สึกปูไม่อยากทำ เพราะในใจคิดว่ามีแค่ครั้งนึงที่แบบเฮ้ยอยากฟ้องอยากฟ้อง พอพบปะทนายคิดใจว่าเราจะมาจ่ายเงินเพื่อให้คนมาขอโทษเรา ทั้งๆที่เขาแค่ออกความคิดเห็น
อืม
ถึงความคิดเห็นเขาทำให้เราเสียใจ แต่มันก็ไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นหวังว่าถ้าเราเคารพสิทธิ์ของเขา วันหนึ่งเขาจะเข้าใจเองว่าบางเรื่องก็มันก็กระทบจิตใจดาราอยู่แล้วอะ
แล้วตอนนี้เขาเข้าใจไหมคะ
ไม่ปูว่ายัง
กว่ากว่าจะเป็น
<laughs> ปูว่ายังไงก็ต้องโดน
กว่าจะเป็นปูได้ทุกวันเนี่ยมันมันยากไหมเพราะจริงๆแล้วเราอยู่กับกระแสมาแทบทั้งชีวิตเลยอะปู
ก็คิดสิดาราแบบ อ่ะดูข่าวล่าสุด คนใส่ใจในวันที่เขาไม่อยู่อะ
อืม
แต่ในวันที่เขาอยู่เขาทุกข์เขาบอกเขาเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืม
กับไม่มีใครเห็น แต่ปูคิดในใจแล้วว่า ปูอยู่มานานอะปูเคยร้องไห้ต่อหน้าสื่อ ปูเคยพูดว่าปูเสียใจ แต่ต่อไปนี้ปูคิดในใจแล้วว่า ปูไม่อยากให้ คนเห็นความอ่อนแอของเรา
อืม
เพราะเขาไม่ควรได้เห็น
อืมอะไรที่ทำให้เราตกผลึกได้ขนาดนี้ครูไอ้ที่ทำทั้งที่เราอยู่กับกระแสมาตลอด
อืม อ่า พี่คำว่ากระแสมีความหมายอะไรในช่วงโควิด
อืม
คนไม่มีข้าวกิน คนสูญเสียคนในบ้าน
อืม
คนสูญเสียงาน สูญเสียอนาคต สูญเสียความฝัน กระแสเดินพรมแดงในใจปูคือมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องไม่สำคัญแล้วอะและในปีที่ปูพักอยู่ที่อเมริกาคนเดียวปูก็รู้แล้วว่าเกิดมาครั้งเดียวทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
เลี้ยงดูพ่อแม่ได้
อืม
ช่วยเหลือคนที่เราอยากช่วย ช่วยจริงๆแบบช่วยเงียบๆก็ได้ไม่ต้องช่วยต่อหน้าคนไม่ต้องลง ไอ จี ไม่ต้องทำอะไรแบบเลิกเล่น ไอ จี ไปห้าเดือน ได้ทัศนคติอะไรเยอะมาก ช่วงหลังจากเดือนหกที่มีข่าวก็ไม่ได้ไม่เล่นเลย ไม่เล่นเลย อืม แล้วก็รู้สึก
อย่างอย่าง อย่างอย่างรายได้อย่างเงี้ยถ้าสมมติได้อยู่ที่ไทยมันก็ยังได้เลยเออ
หายไปหมดตอนนั้น ตอนนั้นหายไปหมดเลย ตอนปี สองพันยี่สิบ คือลูกค้าหลายคนก็ไม่อยากจ้าง เพราะแบบกระแสสังคมค่อนข้างแรง
อืม
แต่ปูก็คิดว่าเราจะแอบอยู่ทั้งชีวิตอะกับสิ่งที่คนไม่เข้าใจแต่ไม่ต้องการเข้าใจเราก็ต้องเราต้องสู้อะ
แล้วตอนนั้นใช้ชีวิตยังไงควักเงินเก็บหรืออะไรใดๆ
แต่ เงินที่เราเก็บก็มีค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น ก็แบบไม่ต้องซื้อของสิ ไม่ต้องแบบ ไม่ได้ออกไปกินข้าวอยู่แล้วยุคโควิดก็ทำอาหารกินอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
คือคือหวังในอนาคตแทบจะไม่ได้เลยในช่วงนั้นหรือว่ายังไง
โอ้โห กว่าจะแบบจิตใจแกร่งแบบเนี้ย ปูบอกเลยนะ ปูมีช่วงที่ dark เยอะมาก
อืม
แต่ในใจปูคิดว่าปูเกิดมาปูเป็นลูกพ่อแม่ปูอ่ะ ปูก็ต้องสู้เพื่อเขาสิ
อืม
คนที่ปูไม่เคยรู้จักที่ตัดสินชีวิตปู ช่างมันเถอะ แบบปูจะตายปูจะอยู่ มันไม่ได้มีความหมายเขาก็พิมพ์เขาก็ไปเขาก็
อืมอืม
นึกออกปะแล้วถ้าไม่มีใครอยากจ้างเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ผ่านทุกจุดมาแล้ว ผ่านตอนลูกหลุด ผ่านทุกอย่างมาแล้ว
อืม
เราก็ขึ้นลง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  มันเป็นสิ่งไม่จีรังอยู่แล้ว
เข้าใจไปกับมัน
อืม
ใช่ เออ เข้าใจไปกับมัน อยู่กับมัน แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขพี่ ทุกวันนี้เราอยู่รอดมายุคโควิด ยังมีลมหายใจอยู่กี่คนทั่วโลกอะ ไม่รอด แค่นี้ตื่นมาทำงานก็โอ้ขอบคุณและกระแสมีไม่มีปังไม่ปัง
อืม
ช่างมันเถอะ มีงานทำได้เจอคนที่เรารักทำในสิ่งที่เรารัก
อืม
สิ่งที่ผ่านมาได้คือด้วยความคิดของเราเลยไหมคะ
mindset ของเรา
mindset
โหปูว่าก็นั่งนั่งกับปูว่าคนเรายุคเนี้ยไม่ชอบนั่งกับความรู้สึกตัวเอง
อืม
มักจะหาทางหนีมันไปเที่ยว กินเหล้าเจอเพื่อนช้อปปิ้งหางานทำมีแฟน แต่ปูว่าบางครั้งอ่ะเรานั่งกับความรู้สึกจริงอ่ะนั่งกับชีวิตจริง นั่งกับสถานการณ์จริงๆอ่ะแล้วถามว่าเรารับได้กับความเป็นจริง สิ่งที่ไม่ได้ฟุ้งสร้างไม่ได้สร้างขึ้นมา แต่จริงๆอ่ะรับได้กับมันไหมแล้วถ้าเรารับได้อ่ะปูว่าเราผ่านได้
อ่าเห็นว่าตอนที่ปูดาวที่สุดมีแม่พึ่งพุ่มพวงเป็นที่พึ่งด้วย
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าคุณตาเป็นคนสุพรรณ <laughs> อำเภอสองพี่น้อง
อ่ะก็คือการการกลับมาก็คือมาแก้บน
ใช่ค่ะก็คือตอนนั้นก็ไปร้องไห้แบบ
ใดๆด้วย
แต่จริงๆกลับไทยช่วงนั้นก็คือไปหลายวัด แล้วคนถามว่าปูมูทำไมอะไรเงี้ย คือในใจปูรู้สึกว่าเป็นที่เดียวที่ปูนั่งและปูรู้สึกสงบ
อืม
และเป็นที่ที่เวลาปูอยู่เมืองนอกอะปูคิดถึงคือปูคิดถึงปูคิดถึงวัดจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่ยากมากตอนนั้นที่เจอข่าวเยอะ เหมือนเจ็บใจเหมือนกันน่ะแบบเหมือนเหมือนแบบอยู่เมืองไทยทำไมไม่ มัน
ไม่ไป
มันเออมันแบบ ทำยังไงมันก็ต้องเจอเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดอะไรเงี้ยแล้ว
หนีไม่ได้
หนีไม่ได้แล้วก็เลยคิดว่าเออหรือมันเป็นที่ที่แบบไม่ได้ต้องการเราอะไรเงี้ย แต่พออยู่นู่นก็แบบก็คิดถึงคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยคิดถึงร้านอาหารก็เลยไปวัดแม่พุ่มแล้วก็นั่งแล้วมันสงบแล้วคนในวัดก็บอกว่าขอแม่พุ่มสิก็แบบให้คนตัดสินเองเนาะก็เดี๋ยวเขาหาว่าปูโป๊
อ่าอ่า
แต่ว่า
ก็ขอพรไปใช่ไหม
ขอพรไปเฉยไม่ได้บนค่ะแต่ก็
บอกอะไรบ้างอะ
บอกอะไรแม่
เอาเอาที่เขาบอก
ก็จริงๆก็บอกว่าแบบอืมเจ็บปวดมาเยอะอยากอยากไม่เจ็บบ้างอยากเริ่มใหม่
อยากหลุด
อยากหลุดจากตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องหันกลับมาถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยอืม
ได้ขอเรื่องงานอะไร
ขอแบบขอกันเนี่ยแหละคือขออันเนี้ยว่าของานชิ้นหนึ่งที่ทำให้ปูอะเดินไปข้างหน้าได้
พูดถึงเรื่องชุดหน่อยที่แบบเออ
คนก็เลยไปโฟกัส
ก็ว่าเพราะว่ามันเป็นก็เหมือนที่พูดในรายการแฉว่ามันเป็นช่วงที่ปูอะแบบทุ่มกับการสร้างกระแสไปเมืองนอกทุกคนก็ทำเหมือนกันดาราทุกคนแต่แบบในใจก็ มันเหมือนหมดแล้วอะอยากมอบให้เขาจริงๆเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากเป็นชิ้นที่เรา เราไม่เคยให้อะไรตัวเองแบบนั้นน่ะแต่ก็อยากจะหลุดกับตรงนั้นไปเพราะรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากยึดติดกับอะไรแล้วอะ
ก็คือเวอร์ซาเช่สองล้านก็คือให้เลย
ให้เลยให้เลยอืม
ให้ให้แม่ไปเลย
จริงๆไม่ได้เป็นสิ่งที่บนว่าเดี๋ยวจะเอามาให้นะแต่ก็คือตั้งใจนำ
จะเอาชุดนี้ให้
ปูไม่ปูไม่บนบานเนี่ยปูจะ
มาเลย
อ่า
บอกปูจะบอกเฉยๆแต่ปกติ ปูทำบุญหลายที่นะ <laughs> จะบอกว่าหลายที่แล้วนี่ก็หนึ่งในหลายที่ที่ไปอะไรเงี้ย
แต่นี่คือสองล้านเหมือนกันนะคะ
ก็หลายที่ก็มีมีที่บริจาคอย่างนี้แต่เราไม่พูดแค่นั้นแหละอืม
อืม
มีไป
คือเราสะ
เห็นบอกว่าภารภารกิจครั้งนี้ก็คือมีแก้บนหลายที่เลย
ทำที่ไหนที่
มีค่ะ
พอ
<laughs> เพิ่งบินไป
อ่า
จะบอก
นครศรีธรรมราชเมื่อวาน
อ่ะไอ้ไข่เหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ไปค่ะไปศาลหลักเมืองค่ะ
กี่ที่คะที่นับ
เออที่จะต้องไป
บอกบอกจำนวนก็ได้
โอ้เยอะมากเยอะมากจริง
เกินสิบไหมคะ
เกินสิบไหม
เยอะก็เจ็ดปีอะกับการไหว้
เออ
เจ็ดปีที่รอคอย
เอางี้ดีกว่าจ
ใครบอกอะไรไปหมดอย่างเงี้ยเหรอ
ไปจริงๆชอบไปอยู่แล้วเพราะไม่ไม่รู้จะทำอะไรกับเวลาก็ไปไหว้พระนั่งนั่งสวดมนต์เนี้ย
ำแล้วจำได้ทั้งหมดไหมที่บน
จำสิเพราะจดในไอโฟนจดในไอโฟน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องจำอืม
เออ
เดี๋ยวเขาบอกคืน
ก็คือภารกิจกลับมาไทยครั้งนี้ต้องไปทุกที่
ก็ไปไหว้อย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้มีแฟนอยู่ไทยอีกนานไหมปู
ไม่นานค่ะต้นเมษาบินกลับแล้วค่ะ
อืมมีแผนบนใหม่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะแก้
อ่า
เคลียร์อันเก่า
จนมึนเลยตอนเนี้ย
เคลียร์ของเก่า
ก็เลย
เอาของเก่าให้จบก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน
เคลียร์ของเก่าก่อน
เอาของเก่าให้หมดก่อน
ใช่ใช่เราไม่ไม่ขอใหม่แล้วตอนนี้ปูว่าปูรู้สึกว่าอะไรอะไรน่าจะดีขึ้นนะหวังจะสัมภาษณ์ครั้งนี้ไม่ตุบอีกรอบแต่ไม่หรอกมั้งเออ
แล้วกลับไปครั้งนี้ก็คือลุยงานเหมือนเดิม
ใช่ลุยงานแล้วก็จะอยู่ยาวค่ะก็แบบกลับไปปีมั้งคะ
ปูซื้อบ้านมีอะไรที่โน่นเลยไหมชีวิต
ไม่มีค่ะเช่าเอาค่ะก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายกว่าตรงนี้เยอะอืม
มีแผนจะซื้อเลยไหม
เอาเรา มีใครดูแลปูอะไรยังไงไหมที่นู่น
ไม่มีค่ะอยู่คนเดียวอยู่กับหมาสองตัวที่รับเลี้ยง ที่โพสต์บ่อยๆในไอจีอืม
แฟนอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่คือไม่สรรหาเลยไม่
อันนี้คือเรื่องความรักเราตั้ง
พี่มันยุคโควิดตอนแรกคือตอนตอนนี้เพิ่งมาเริ่มมีแบบคุยบ้างแบบโอเคเห็นทุกอย่างเริ่มเปิดนิดนึงก็มีเดทมีอะไรเงี้ยแต่ว่าสองพันยี่สิบใครจะกล้าไปไม่รู้จักการเดี๋ยวติดตรงนี้
เออ
เออ
หรือหรือเราโฟกัสไหมคะว่าตอนนี้เอาเรื่องงานก่อนเป็นหลัก
เออ พี่จริงๆเพราะสิบปีที่ผ่านมาแบบโห
เหนื่อยนะ
ปูไปรยาเขาน่าจะฟังแบบ
เออ
ที่เขาทักตั้งแต่ต้นๆว่าปูอะเรื่องความรักเหมือนปูไม่มีคู่ปูก็น่าจะฟังแต่ก็ไม่ได้ฟังก็เลยแบบต้องเจอด้วยตัวเอง
อืม
เออ
พอคู่มาที่หลัง
หรือหรือหรือ
คือเหมือนเราเราคาดหวังว่าเรามีคู่งานเรามันจะไม่ค่อยราบ
เออ
ปูว่าปูเป็นคนที่อินกับความรักมากก็อย่างที่รู้อะที่ผ่านมาอินทุกครั้งแล้วพอ
รื่น
พอมีแล้วก็ เราอยากให้มันไปได้รอด
อืม
แล้วก็มันเหมือนกระแสสังคมได้เราแบบเหมือนพอเราเหยียบตอนนั้นสามสิบใช่ป่ะตอนนี้สามสามแล้ว
เออ
ตอนนั้นสามสิบก็คิดว่าเออต้องแต่งงานต้องมีลูกแบบสังคมกดดัน
ค่ะ
ต้องจบแบบสวยไม่งั้นจะเป็นดาราที่คบคนไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย
เออ
เหมือนผ่านจุดนั้นไปแล้วอะแล้วก็เออไม่มีก็ได้มีความสุข
แต่ยังไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ก็ต้องให้คนถูกใจเข้ามาคือแบบถึงปิดคนที่มันใช่ก็ก็ต้องทะลุกำแพงได้หรือเปล่า
ต้องเป็นฝรั่งไปแล้วไหมอ่ะต้อง
แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้หมดหวัง
ฮะ
เป็นต่างชาติไปแล้วไหมอ่ะฝรั่ง
ก็ไม่นะคนไทยก็ได้เธออย่าปิดกั้นโอกาสฉันสิ
เออ
เดี๋ยวไปบอกฝรั่งเดี๋ยวไม่มีใครมาจีบที่นี่
แต่ก็คือไม่ได้หมดหวังที่ที่แบบมีคนทักว่าเออเราจะไม่มีคู่เลย
คือได้หมด
ไม่เขาบอกว่ามาตอนแบบอายุเยอะกว่านี้นิดนึง
อืม
ใช่มาเลทนิดนึง
มาเลย
แต่ในใจเรารู้
นางคงหลงทางไม่มี จี พี เอส
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาเจอแล้วเนี่ย
ก็แบบไม่เจอ
อยู่ที่นู่นคนเดียวมันเหงาไหมคะ
เหงา ช่วงนั้นคือแบบโหแบบเปิดโซเชียลก็อยากจะร้องไห้พอแบบอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวหมกมุ่น เปิดข่าวก็เห็นแต่แบบโอ้โหแบบ
เออ
ตอนนั้นมันยากมากเพราะช่วงนั้นตอนโรคระบาดเราก็ก็เหมือนอารมณ์ทุกคนน่ะเพราะที่อเมริกาไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบบโรคนี้รุนแรงแค่ไหนถ้าติดเป็นยังไงก็ตอนนั้นนอยอเมริกาเจอคนแล้วเจอข่าวแล้วก็เลิกกับคู่หมั้นด้วย
อืม
แล้วตอนนั้นเราจริงๆอ่ะวางแผนแต่งงานเดือนหก
ค่ะ
จองสถานที่ทุกอย่างเสร็จสรรพแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วทุกอย่างก็ตัดสินใจว่าไม่ไปต่อแต่จริงโควิดมาก็ไม่ได้แต่งกันอยู่ดี
อืม
สมองในแง่ดีว่ามันเป็นเรื่องของ
คือตอนนี้เราก็ยัง
แต่
เออ
รอดกันอยู่ยังยังไม่เป็นใช่ไหม
จริงๆเราก็คือ
เรื่องนี้ยังไม่เป็น
เคยเป็นค่ะเคยเป็นโควิดที่นู่นค่ะ
อ๋อเคยเป็น ช่วงไหนคะ
เป็นแรกๆเลยค่ะมาก่อนเลยอาการปวดหัวแล้วก็เจ็บหน้าอกอืม
ก็ดูแลตัวเองเหรอ
กินพาราอยู่บ้านค่ะ
แรงมาก
อืม
ถ้าอาการไม่หนักเขาเขาไม่ให้ไปโรงพยาบาลไง
<laughs> อยู่นู่นจะให้ปูทำยังไง
ปูปู
ที่นู่นใช่ค่ะ
แต่คือเราก็ไม่ได้เข็ดกับว่าเราจะไม่แต่งงานหรือเราจะไม่อะไรเราก็เคยผ่านตรงจุดนั้น
ไม่ ไม่ถ้าแบบมีคนมาแบบมามามามันใช่จริงๆก็ก็คบ
ก็ได้ใช่ไหมไม่ได้เป็นแผลใจอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
เธอจะให้ฉันอยู่คนเดียวจริงๆเหรอ ไม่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 
แล้วจะต้อง
ยังไม่พร้อม
ยังยังหวังที่จะมีรักดีๆอยู่
พร้อมสิโถไอเป็นคนขี้เหงานะ
อ่าจะต้องเป็นคนแบบไหนดีคะ
โอเคนะคะ
ฮะเป็น
จะต้องเป็นคนแบบไหนดีคะ
ปูว่าเป็นคนรักเรามากกว่าที่เรารักเขาอะครั้งเนี้ยขอให้รักเรามากๆ
อ่า
โอเคนะครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
อย่างแล้วงานสังคมปูอ่ะ
ค่ะทุกท่านขอบคุณค่ะ
ยูเอ็นยู
งานสังคมทำค่ะทำค่ะ
อ่าจะเริ่มจะเริ่มหรือยังหรือว่ายังไงตอนนี้
ทำตลอดค่ะจริงๆตอนนี้ไม่ลงแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบในใจ ตอนเนี้ยปู
ทำด้วยใจ
ตอนเนี้ยปูว่ารอให้สิ่งปูว่ามันอยู่ระหว่างปูกับพระเจ้าปูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วพ่อแม่ปูคนรอบข้างปูเห็นว่าปูทำแต่ปูว่าในยุคนี้ ไม่อยากทำ YouTube ไม่อยากลง ไอ จี ไม่อยากทำอะไรเพราะเราช่วยคนแค่นี้เขาก็ลำบากพอแล้วเราเอาเขามาลงอีกอ่ะมันยิ่งไปกันใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าแล้วงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็ช่วงนี้อย่างที่รู้ มีโจลีเพิ่งลงพื้นที่เยเมนไปแต่ว่า Goodwill Ambassador คนอื่นก็ไม่ได้ลงพื้นที่เลยด้วยความที่โควิดค่ายก็ปิด
โอเคนะครับโอเคครับทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ปู insert ก่อนให้ปู
เดี๋ยวขอปู insert ก่อนนะครับแป๊บนึง
แล้วขอกล้องนี้หน่อยนะให้ปู หนึ่งสองหนึ่ง